สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับเจอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะเจลมีของจะมารีวิวอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็คือคลิปครั้งก่อนเนี่ยเจลรีวิวเจ้าตัวนี้เนาะเจ้าตัวรองพื้นของศรีจันทร์รุ่นใหม่ล่าสุด Skin Essential ตัวนี้นะคะแล้วก็คอนซีลเลอร์ตัวนี้คู่กันอุ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเจลก็เลยจะมารีวิวตัวนึงก็คือแป้งนะคะ เป็นแป้งพับผสมรองพื้นที่เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยบางเบาแล้วก็สามารถใช้คู่กันกับรองพื้นได้ด้วย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะรู้สึกมันเป็นแป้งผสมรองพื้นอาจจะหนาไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงเจลก็เลยทำคลิปแยกนะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับแป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะกับรุ่นศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder SPF 15 PA 3+ ค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่านะคะ เรามารีวิวเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์ 140 Honey นะคะ เป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสีอยู่ทั้งหมด 4 สีนะคะ เหมือนกับเจ้าตัวรองพื้นของเขาเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเอาคำเคลมของเขาก่อนนะคะ เขาเขียนว่าเป็นแป้งพับผสมรองพื้น ผสานคุณค่าการบำรุงใช้สำหรับการลงแทนรองพื้น เพราะฉะนั้นเจลก็จะใช้แทนการใช้รองพื้นนะคะ แล้วก็สามารถเซตผิวระหว่างวันได้ช่วยอำพรางรูขุมขน ปกปิดริ้วรอยควบคุมความมันกันน้ำมอบผิวหน้าเนียนสวยเปล่งประกายอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยให้ผิวสวยขั้นสุดมากนะคะ พร้อมกว่าใครในทุกสถานการณ์เลยนะคะ ก็มามันจะดีอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่านะจ๊ะ มาเปิดดูนะคะอุ้ยแพ็กเกจหรูหรามากเวอร์ ตัวตลับนางก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบสีเนื้ออ่อนๆนะคะ แล้วก็ให้ตลับมาทั้งหมด 2 ชั้นนะคะอุ้ยแล้วก็มีพลาสติกแบบนี้ตามแบบฉบับแป้งพับทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่ 2 ชั้นนะคะ ชั้นบนเป็นแป้งนะคะ ชั้นล่างก็จะเป็นพัฟนะคะ นี่อุ้ยพับนุ่มอ่ะ พับนุ่มมาก นุ่มแต่ว่าแน่นนะ เนี่ย เฮ้ยพับดี แป้งไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะคะ แล้วก็ข้างบนก็จะมีพลาสติกที่สามารถดึงออกได้นะคะ แต่ว่าเขาทำเป็นอย่างเงี้ยคือมันเลิศนะทำให้รู้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่ว่าส่องแล้วมันเป็นขุ่นนะคะ แต่คืออันนี้เราสามารถแกะออกมาใช้ได้เลยนะคะนี่จ้า ปึ้งให้ดูแบบชัดๆกันไปเลยนะคะ อันนี้เขามี 2 ชั้นเนาะ ข้างบนก็จะมีกระจกกับแป้งนะคะ แล้วก็มีพับข้างล่างนะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ มีพับอยู่ข้างล่างก็มีแบบรูระบายอากาศปกติทั่วไปนะคะ เบอร์ 140 อันนี้เนี่ยที่เจลเอามาเนี่ยเจลสวอตสีไปแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยนุ่มเนียนมากเลยนี่ออกเหลืองเลยเนาะ เห็นปะ สีเหลืองเนาะ เจลว่าเจลทาได้แหละ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจลผิวประมาณ NC 37 ประมาณนี้นะคะ ดูลองที่หน้าเลยแล้วกันเนาะ ดูไหม แป้งเนื้อแบบเนื้อนุ่มเวอร์ ได้แหละ เกลี่ยดูสิ เฮ้ยพอดีเลย เนื้อเนียนเลย มา โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มลองกันเลยดีกว่านะคะ กับเจ้าตัวแป้งตัวนี้นะคะเจลจะใช้พับของเขานะคะ ลงครึ่งหน้าให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้คือแบบลงสกินแคร์นะมีน้ำตบนิดนึงแล้วก็กันแดดแล้วก็ไม่ได้อะไรละเฮ้ยเนื้อเนียนอยู่นะเนียนเนียน เนี่ยอันนี้ใช้แค่แป้งอย่างเดียวเนาะเนียนอะดีเลยอะ matte นะเดี๋ยวลองครึ่งหน้าก่อน ทุกคนเห็นไหมเจลงครึ่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะถามว่าเนียนไหมเฮ้ยผิวสวยอะผิวดีเลยอะแต่ว่าถ้าถามเรื่องการปกปิดอะเจว่ากลางๆเลยนะคะไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นแต่ว่าพวกรอยเลือดอะไรอย่างเงี้ยรอยแดงอะไรเงี้ยมันก็หายอยู่แต่ว่าถ้าเป็นพวกรอยดำอะเจว่ามันก็ไม่ได้ปกปิดขนาดนั้นนะคะแบบไม่ได้ฟูอะค่ะแล้วก็ใต้ตาก็ยังพอเหลือจางๆอยู่บ้างนะคะแต่ว่า finish look ของแป้งอย่างเดียวอะเจว่าเหมาะกับแบบวันสบายๆแบบวันที่เราไม่ได้ออกไปไหนวันที่เราไม่ได้แบบรู้สึกว่าต้องการแบบอะไรที่มันเยอะแยะอะไรเงี้ยเจว่างานแป้งก็ทำได้ดีนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าลงคู่กันกับรองพื้นเนี่ยมันจะดีมากขึ้นนะคะเพราะว่ารองพื้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ปกปิดแต่ว่ามันทำให้ผิวมันดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเอาไงดีวะลองให้ดูกันไหมกับรองพื้นข้างหนึ่งลงรองพื้นอีกข้างหนึ่งไม่ต้องลงรองพื้นเนาะเอาล่ะเดี๋ยวข้างนี้เรามาลงรองพื้นกันเลยนะคะรองพื้นศรีจันทร์ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะลองเข้าไปดูย้อนหลังได้นะคะ วิ บีบมาเยอะจริงๆนิดเดียวก็พอนะ เป็นรอยตรงนี้ไม่ชอบเลยอะ จริงๆรองพื้นตัวนี้เนี่ยให้การปกปิดไม่ได้เยอะนะคะตามชื่อเขาเลยก็เป็นแบบ Skin Essential เป็นงานผิวสวยนะจริงๆเจลชอบงานแป้งอันนี้เหมือนกันนะเพราะว่าใช้แล้วมันดูแบบผิวดีอะ มันคนละสีเลยอะเจลว่าแป้งสีมันเข้มกว่านิดนึงนะเนี่ย จริงๆงานรองพื้นของศรีจันทร์รุ่น Skin Essential ตัวนี้เนี่ยช่วงนี้คือใช้บ่อยมากเพราะว่าคือมันบางเบาอะแล้วก็เป็นช่วงโควิดที่เราไม่ค่อยได้ออกไปไหนอะไรเงี้ยอย่างมากสุดเราก็แบบไปตลาดไปแบบว่าแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้ออกไปพบผู้คนอะไรขนาดนั้นไม่ได้ไปออกงานแบบอีเวนต์อะไรแบบนั้นนะคะตัวนี้เจว่าก็ตอบโจทย์ในช่วงนี้ดีนะคะอันนี้ข้างที่ลงรองพื้นนะคะนี่ก็เป็นข้างที่ลงแป้งไปแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนดูสีเจว่าสีข้างที่ลงแป้งมันเข้มกว่าข้างที่ลงรองพื้นอีกอะรองพื้นเบอร์140เหมือนกันนะคะแป้งก็140นะเจว่าถ้าแป้งเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์130มันน่าจะเข้ากันกว่าไหมแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรถือว่าเราแบบลงแล้วอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลงแป้งทับต่อกันเลยเนาะดูว่าจะแบบปกปิดดีขึ้นมากหรือเปล่านะคะแต่ตัวนี้เจว่าจริงๆอ่ะงานผิวสวยเนาะแม้ว่าข้างนี้เราจะลงแค่แป้งแต่ว่าผิวมันก็ดูดีขึ้นอ่ะไม่ได้แบบเป็นผิวที่ปกปิดแบบฟูขนาดนั้นแล้วก็ให้ finish look ที่มันดูสวยดู matte ขึ้นนะแต่ว่าข้างนี้ที่ลงรองพื้นเนี่ยมันจะมีความฉ่ำๆอยู่นะคะเป็นรองพื้นที่เจลชอบมากในช่วงนี้เลยนะคะยังไงก็ลองไปดูรีวิวอันเก่าของเจลได้นะคะมาเดี๋ยวเราลงแป้งทับเลยนะ หุย ข้างที่ลงแป้งอ่ะปกปิดดีขึ้นนะแล้วก็ผิวดีขึ้นนะเนี่ยลงครึ่งหน้าเสร็จก่อน ทุกคนดูดิ เห็นไหมข้างที่ลงรองพื้นกับแป้งเจลว่าให้งานผิวที่สวยมากเลยอะสวยเนาะมันเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นอะแล้วก็ดูแบบว่าให้การปกปิดแต่ว่าไม่หนามาก อันนี้คือแบบตามชื่อเขาเลยว่าปกปิดแต่บางเบาจริงจัง แบบว่าเฮ้ยงานแบบงานดีอะ ให้ finish look ที่ดีมาก ใช้คู่กันคือเลิศมากนะคะ หรือว่าใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะ วันที่เราแบบสบายๆ ไม่ได้แบบออกไปไหนมากมายลงแค่แป้งตัวเดียวก็จบนะคะ เอ้ยเจลชอบอะเจลชอบข้างที่คู่ combine 2อันนี้มากๆเลยนะคะ มันให้ finish look ที่สวยจริงๆอะประมาณนี้ประมาณนี้เนาะก็อ่ะเดี๋ยวเจลขอตัวไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพูดคุยเกี่ยวกับ first impression ของแป้งตัวนี้กันนะคะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เจลก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเห็นไหมว่าหุยเจลว่ามันดูมีความเป็นแบบธรรมชาติดีแล้วก็ดูไม่หนาเลยค่ะ กับแป้งตัวนี้นะคะ เจลรู้สึกว่าใช้แป้งเดี่ยวๆเจลก็โอเคนะคะ หรือว่าใช้คู่กันกับรองพื้นเนี่ยมันก็ให้ความรู้สึกที่มัน บางเบาอ่ะ แต่ก็ปกปิดดีนะคะ งงไหมแล้วก็ดูผิวสวยมากๆเลยอะข้างนี้ชอบข้างนี้มากๆเลยนะคะ หรือใช้เดี่ยวๆเนี่ยมันก็เหมาะกับวันทั่วไปดีนะคะ ก็โอเคเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็เขาให้มาในปริมาณทั้งหมด 9 กรัมนะคะ กับเบอร์ 140 Honey ตัวนี้นะคะ ผิวแทนใช้ได้เลยผิวสีแบบเจลเนี่ยใช้ได้เลยโอเคเลยนะคะ ก็ถ้าผิวคล้ำกว่าเจลนิดนึงเจลว่าก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าแป้งตัวนี้เขามีความแบบออกเหลืองค่อนข้างมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใช้แป้งเดี่ยวๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเหลืองมากๆเลย แต่ว่าใช้รองพื้นนะดูมีความแบบรู้สึกว่ารองพื้นเนี่ยมันจะขาวกว่านิดนึงด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็เจ้าตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยถ้าเอามาเปรียบเทียบจริงๆเนี่ยคอนซีลเลอร์จะมีความติดแดงนิดนึงนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคใช้ได้ไม่ได้ติดอะไรนะคะ ไม่ได้เป็นแบบสาระสำคัญอะไรใด ๆนะคะ ก็โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยจะติดทนคุมมันแล้วก็สีจะ drop ลงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพผิวตอนเย็นกันนะคะ ทุกคนทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่ง2 ทุ่มครึ่งอุ้ยน่าแหละก็คือ2 ทุ่มครึ่ง <laughs> วันนี้จริงๆ เจลเริ่มแต่งหน้าประมาณตอนประมาณเที่ยงเนาะก็ผ่านไปประมาณ 8 ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ก็activity ทั้งวันเนี่ยก็มีอยู่บ้านทำงานทำคลิป แล้วก็ไปตลาดแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ตอนเย็นเมื่อกี้นะคะเพิ่งไปกินแบบหมูกระทะ วันนี้ที่บ้านทำหมูกระทะมานะคะ ก็ประมาณนี้หน้ายังแบบเป๊ะแต่ว่าหัวคือแบบคือตอนนี้เอาจริงๆนะหัวแบบเหม็นหมูกระทะมากมายอยากสระผมมากแต่ว่าเมื่อเช้าสระไปแล้วนะ แต่ก็โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปเจ้าตัวแป้งกันเนาะคือเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ แป้งวันนี้นะคะเจลใช้ของศรีจันทร์ที่บอกไปนะคะ ข้างนี้คือข้างที่เจลลงแป้งอย่างเดียว แล้วก็ข้างนี้เจลใช้รองพื้น แล้วก็ใช้แป้งปิดท้ายเนาะเจลมีความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันก็สวยอยู่ดีเลยนะคะ แล้วก็ข้างนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดทนมากกว่าข้างนี้ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวก่อนเนาะเดี๋ยวขอดูกระจกแป๊บหนึ่งนี่กระจกนี้แล้วกันกระจกแป้งเลย ก็เจลรู้สึกว่ามันยังติดอยู่นะ มันให้ความติดทนแบบติดจริงๆอะเจว่าผ่านไป8ชั่วโมงอะมันก็โอเคอยู่นะแต่ว่าวันนี้อากาศมันอาจจะไม่ได้ร้อนขนาดแบบเป็นอากาศเมืองไทยในกรุงเทพอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดเนาะอากาศมันก็จะดีนิดนึงอากาศมันจะก็ประมาณ27 28อะไรเงี้ยกลางวันคือร้อนสุดก็คือประมาณ28นะเท่าที่เห็นนะคะอย่างตอนนี้คืออากาศเท่านี้25เนี่ยตอน 2 ทุ่มครึ่งคืออากาศมันดีมากมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปสมบุกสมบันที่ไหนแล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนขนาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเจลรู้สึกว่าตัวแปรเรื่องสภาพอากาศเนี่ยมันก็ค่อนข้างมีผลอยู่เหมือนกันนะคะทั้งที่วันนี้เนี่ยเจลก็มี activity เยอะมากนะคะกินหมูกระทะใดๆเจลว่าหน้ามันก็ยังอยู่แบบอยู่เลยอะ การคุมมันถือว่าทำได้ดีนะโดยเฉพาะข้างนี้เจลว่าคุมมันได้ดีมากเลยข้างที่ลงรองพื้นแล้วก็ลงแป้งนะคะแต่ว่าข้างที่ลงแป้งเนี่ยเจลว่าตรงฝั่งเนี้ยมันเริ่มหายไปนิดหน่อยนะคะแต่ว่าตรงแก้มก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสีเนี่ยสี drop ไหมส่วนตัวเจลมองว่าสีไม่ drop เลยนะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยคือไฟมันอาจจะไม่ได้แบบสว่างขนาดนั้นนะคะเพราะว่าตอนนี้เจลอยู่ต่างจังหวัดแล้วเจลก็ไม่ได้เอาไฟวงที่กรุงเทพมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นไฟแบบไฟฮอกไฟจริงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยตาก็ยังอยู่แล้วก็แก้มก็ยังอยู่แต่ว่าตรงรอบปากนี่คือแอบหายไปนิดหน่อยแต่ว่าเจรู้สึกว่าข้างนี้เนี่ยค่อนข้างหายไปเยอะกว่าข้างนี้นะข้างนี้ยังอยู่เนาะแล้วก็ผิวก็ยังสวยอยู่นะอันนี้คือต้องชมเลยว่า ศรีจันทร์เนี่ยทำการบ้านมาคือดีมากนะคะกับแป้งตัวนี้แล้วก็ลายผลิตภัณฑ์ที่เป็น Skin Essential ทั้งหมดนะคะจะรู้สึกว่าใช้ร่วมกันกับรองพื้นเนี่ยค่อนข้างดีกว่ามากๆเลยนะคะให้ความรู้สึกที่แบบแน่นขึ้นนิดนึงแต่ก็ยังรู้สึกบางเบาแล้วก็ยังดูแบบผิวเป็นลูกคุณมากๆเลยนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปรีวิวแป้งตัวนี้นะคะก็คือถ้าใครอยากดูคลิปรีวิวรองพื้นก็ย้อนกลับไปดูกันได้ค่ะจะทำรีวิวไว้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันแล้วเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเจขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกคนอยากให้ดูนี่กำลังแบบจะล้างหน้าเมื่อกี้แบบจะไปอาบน้ำใช่ปะนี่เช็ด นี่คือข้างที่ใช้แป้งอย่างเดียวนะยังติดทนแบบเยอะมากเลยอะดูดิเห็นปะเยอะมากสุดมากคือแบบโอ้โหมาดูเป็นเนื้อบางเบานะคะอาจจะไม่ได้ปกปิดมากแต่คือแบบติดทนอะให้ยอมไปลองไปซื้อ เลยงานผิวสวยไปโดนถูกด้วย